สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ สองรอบแล้ว <laughs> คือวันนี้สองรอบแล้วคือแบบ อัดเยอะมากเลย คือ EP นึงแบบ จะเต็มค่ะเอาจะเสียเวลา วันนี้ก็อย่างที่เพิ่งเกริ่นไปตั้งแต่ EP ที่แล้วนะคะว่าเพิ่งจะมาทำก็คือมีวัตถุดิบลับอยู่2อย่างก็คือ ไอ้กาวน้ำใสนะคะ กับ Baby Oil ก็คือเพิ่งจะมาทำเจ้านี่ค่ะ ดาดาดาสลามว้าว คือที่ไทยตอนนี้กำลังฮิตมากเลยอ่ะเพิ่งตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นกันยังไงนะคะ ก็คือเจอขายที่จีน แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำง่ายขนาดนี้นะคะ อันนี้เพิ่งทดลอง3ครั้งอ่ะ ถึงจะได้เป็นแบบเนี้ย นี่สลามนะคะ อันนี้เพิ่งทดลองทำมาก่อนแล้วหน้านี้ประมาณ10นาทีที่แล้ว10นาทีที่แล้วด้วยนะ อ่ะ ก็ อุปกรณ์ที่เพิ่งจะใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือกาวน้ำใสค่ะ Baby Oil แล้วก็ วัสลีนค่ะ แล้วก็โฟมนูโทรจิน่านะคะ อาจจะเป็นโฟมยี่ห้อกานิเย่ก็ได้ที่เห็นเขารีวิวกันเนอะ แล้วก็จะมีน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ค่ะ อันนี้ของเพื่อนนะ อันนี้หมดอายุแล้ว แต่เพื่อนให้มาค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ก็เป็นของจีนหมดเลย ยกเว้นน้ำยาคอนแทคเลนส์ที่มาจาก ประเทศอะไรไม่รู้อะแต่เพื่อนเอามาจากประเทศไทยนะคะ ก็เดี๋ยวเพิ่งจะเริ่มทำกันเลยนะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ใส่กาวน้ำใสลงไปก่อน ตรงนี้จะยังไม่เห็นเนอะ เพิ่งใช้ประมาณ2ฝา ประมาณ2ช้อน 2ช้อนชาแหละมั้ง ประมาณ2ช้อนอะแต่เพิ่งใช้2ฝา อันนี้สูตรเพิ่งนะ สูตรที่เพิ่งไปดูคนอื่นมาอีกทีนึง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเรียกสูตรตัวเองได้หรือเปล่า แล้วก็หลังจากนั้นเพิ่งก็จะใส่นูโทรจิน่าค่ะ 2ปื๊ด ลงเลย โคตรเปลืองเลยวันนี้ใช้6ปื๊ดแล้วนะคะ นี่นะ จะเป็นอย่างนี้นะ มองเห็นปะ หลังจากใส่นูโทรจิน่าแล้วเพิ่งก็จะใส่ วัสลีนลงไปปื๊ดหนึ่ง2ปื๊ดก็ได้2ปื๊ดเลย แล้วก็คน ให้เข้ากันอย่างนี้นะ คนไป คนนะคะคน คือตอนแรกที่ทำได้อะ คือสุดแบบ เจ๋งมากอะไม่เคยคิดว่าจะทำได้ค่ะ เพิ่ง3รอบอะถึงออกเนี้ย คือทำ3รอบทำบ่อย3รอบ พอมันแล้วนะคะ เข้ากันแล้ว เป็นอย่างนี้นะ ก็จะใส่ ยา คอนแทคเลนส์ลงไปนะคะ ใส่ลงไปก่อนนิดนึง นะ แล้วก็คนค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นป่ะมันจะเริ่มเป็นก้อนแล้ว ตอนแรกที่มันได้อย่างเงี้ยกรี๊ด กรี๊ดจนเพื่อนข้างห้องวิ่งมาถามเลยว่าเป็นอะไรอ่ะ ก็คือแบบตื่นเต้น <laughs> ดูดิ มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ คือตอนทำแรกๆมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วคือแบบตื่นเต้นมากเลยที่มันเป็นก้อนอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ มันเป็นก้อนอะไรเห็นไหม เนี่ยนะ พอมันเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ มันอาจจะติดมือเราไป เมื่อกี้อุบัติเหตุค่ะ เอาใหม่ อันนี้ค่ะ มันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ แต่มันยังติดมืออยู่ ใช่เขาทดลอง3รอบแล้วที่รักนะคะ เราก็จะใส่ baby oil ค่ะ มันจะได้ไม่ติดมือนะคะ หยดลงไปประมาณ มันไม่ออกอ่ะ มันลงไปยัง ก็คือ baby oil จะไม่ออกอะค่ะ
อ๋อตั้งแต่ทำสลามให้พี่เนาะ
ทำแล้วเนี่ย แป๊บนึง โอ้ยไม่ออก เอาที่นี้มั่ง <laughs> รอบที่2โอเคค่ะ รู้แล้วว่า มันเริ่มติดละ โอเค นะคะ มันแรกๆมันก็จะติดมืออย่างนี้แหละ ให้เพื่อนๆเล่นไปอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เด่นเด่นแล้วก็จะได้เนื้อสลามแล้วนะคะ ทำ4รอบแล้ว อันนี้รอบที่4แล้ว นี่มันจะเป็นสลามอย่างนี้นะคะ ก็จากสูตรนี้นะคะ ก็ไปดูคนอื่นเขามาอีกทีนึง แต่สูตรคนอื่นเขาไม่ใส่โลชั่น อันนี้เพิ่งมาดัดแปลงเอง ให้มันหอม เพราะเพื่อนบอกว่ามันเหม็น <laughs> ใส่ก็ยังเหม็นอยู่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าใส่น้ำยาคอนแทคเลนส์มากไปมันจะแข็ง แต่เพิ่งไม่ได้เอาก้อนแรกมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือก้อนแรกกับก้อนที่2รวมกันมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> มันจะขาดอย่างเงี้ย คือก้อนแรกมันแข็งไง แล้วมันมาเจอก้อนที่2มันนิ่มๆ เอาล่ะ จบไปแล้วสำหรับการรีวิวสไลม์ในประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนก็ทำได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้สารบอลบอแลกอะไรหรอก แค่น้ำยาคอนแทคเลนส์หมดอายุก็ทำได้นะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนกับสไลม์ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาอะไรมาทำอีกนะคะ หาที่วัตถุดิบไม่ยากกัน ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย